กูด้วยอะพี่น้องครับ
ไอ้ยมึงมึงจะลากมันออกหมดทุกคนเลยเหรอ
โชคดีเว้ยตั้ม
ผมควรจะเอาเบียร์กรอกดีไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเต้นพังตั้มไอ้แจ็คเดี๋ยวไม่มีที่นอน
ไอ้เหี้ยพวกมึงนี่มันเป็นเอเลี่ยนหรือเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเต็นท์พัง
เอากูลุกไง
ฟังดูกันแล้วก็ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวเต็นท์พัง
เฮ้ยขอกูนอนเถอะ
อย่าให้มึงนอนเลย มึงนอนไปก็เท่านั้น
ขอกูนอนเถอะ
อย่าให้มึงนอน โลกโลกไม่ต้องการให้มึงนอน
ไอ้เหี้ยขอกูนอนเถอะ
ไม่ได้
เฮ้ยเพื่อนกูยังนอนเลย
เพื่อนมึงเมา
แล้วกูไม่เมาเหรอ
ไม่เมา เดี๋ยวกูเอาน้ำน้ำเย็นนะมึง
เฮ้ยมึงกินกับไอ้รันก่อนได้ไหม
ไม่ได้
ขอกูพักชั่วโมงนึง สัญญาสัญญา
ชั่วโมงนึงนะ
สัญญาสัญญา
มึงมึงมานอนนี่มึงมานอนตรงตรง
กูสัญญา
มึงมึงนอนตรงโซฟานี่เดี๋ยวกูไป